สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KyoYOLO วันนี้ก็จะมาเรทแม่งของจริงกัน แหมวันนี้ก็จะมาสมอัศวินนะ ตอนนี้จะเป็นเวลา 04:05 เป็นเวลาเรทมาพอดีนะ ตอนนี้ก็เป็นเรทของเจ้าพวกนี้เลยลิโป้กวนอูขงเบ้ง แหม สองชุดนะ วันนี้มีสองชุด ชุดแรกก็จะเป็นเจ้านี่เลย อัศวิน นี่อัศวินมันต้องใช้ตัวนี้กับผสมกับตัวนี้เลย เจ้าหมาในตัวขี่ม้าในนี่อัศวินบวกตัวขี่ม้านี่ลิโบลิโบแน่นอนอัศวินขี่ม้าแน่นอนบอกเลย แต่ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ย กดไลค์ก่อนเลย กดไลค์กด subscribe ก่อนเลย กดไลค์กดยังกดยังกด subscribe ด้วย ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย เค หมิง มันก็ดีแหละ แต่คืออยากได้ของเบ้งไงโอเคโอเคโอเคโยนโยนไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าแหมก็จะใช้อัศวินเหมือนกันนะแหมเกมนี้มันต้องคู่อัศวินนี่เลยตัวแทนของอัศวินอารากร บวกกับเจ้านี่เลย เอสปาดา อัศวินอารากรบวกเอสปาดาอัศวินบวกผู้หญิงเท่ากับอัศวินผู้หญิงไอรีนหรือลาเชลแน่นอนบอกเลยไอรีนหรือลาเชลแน่นอนแหมไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่า มา ไอ้เหี้ย อัศวินผู้หญิง อัศวินผู้หญิงของจริง แอร์โฮสเตสสาว What the
What the fuck?